ลองนึกภาพนะคะ หากค่ำคืนนี้มีเสียงหนึ่งที่สามารถเปิดประตูจักรวาลเรียกเงินทองก้อนใหญ่ให้หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตคุณได้จริง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงอื่นใดเลยนอกจากเสียงหัวใจของคุณเองที่เอ่ยออกมาเป็นถ้อยคำแห่งคาถาศักดิ์สิทธิ์ ทุกคำที่เปล่งทุกลมหายใจที่ผสานเข้ากับพลังจักรวาลคือการทอเส้นได้ทองคำเชื่อมชีวิตคุณเข้ากับโชคลาภไม่รู้จบแล้วถ้าฉันบอกว่าค่ำคืนนี้คุณกำลังจะได้ยินเสียงนั้นด้วยตาของคุณเองจะเชื่อหรือไม่ เพราะจากวินาทีนี้ไปทุกคำที่คุณฟังคือพลังงานที่เปลี่ยนชะตาชีวิตได้จริงหากใจคุณพร้อมเปิดรับจักรวาลก็พร้อมส่งคืนกลับมาด้วยของขวัญอันยิ่งใหญ่เงินล้านโชคลาภ และโอกาสที่ไม่คาดคิดกำลังเคลื่อนเข้าหาคุณทีละน้อยแล้วคุณจะสัมผัสได้เองว่าคาถาศักดิ์สิทธิ์นี้ ไม่ใช่เพียงถ้อยคำแต่คือประตูทองคำที่พร้อมจะเปิดออกตรงหน้า
และก่อนที่เราจะก้าวไปพร้อมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อส่งต่อพลังศักดิ์สิทธิ์นี้ให้กับคนที่คุณรักกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกเสียงแห่งโชคลาภที่จักรวาลมอบให้และหากสิ่งที่คุณได้รับในคืนนี้แต่หัวใจคุณจริงๆอย่าลืมกด Super Thanks เพื่อร่วมเป็นพลังบุญเสริมแรงแห่งจักรวาลให้หมุนเวียนกลับมาหาคุณหลายเท่าทวีคูณนะคะ พลังจักรวาลที่หมุนเวียนอยู่รอบตัวเรามิได้ห่างไกลเกินเอื้อมหากแต่เป็นสายธารแห่งพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่พร้อมจะเปิดประตูทรัพย์และโอบอุ้มผู้ศรัทธาให้ก้าวสู่ความอุดมสมบูรณ์เมื่อจิตใจเราสงบมั่นคงและตั้งมั่นด้วยศรัทธาที่บริสุทธิ์คาถาศักดิ์สิทธิ์จะกลายเป็นสะพานเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับจักรวาลอันเป็นบ่อเกิดแห่งเงินทองโชคลาภและความมั่งคั่งไร้ประมาณ เสียงแห่งมนต์คาถาที่สวดออกไปไม่ใช่เพียงถ้อยคำธรรมดาหากแต่เป็นคลื่นสั่นสะเทือนที่เดินทางสู่ดวงดาวฟ้าดินและสรรพสิ่งเมื่อเราสวดด้วยใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความศรัทธาคลื่นนั้นจะสะท้อนกลับมาเป็นพลังแห่งการดึงดูดทรัพย์สินเงินทองและโอกาสอันยิ่งใหญ่ เหมือนดังแม่เหล็กดึงดูดสิ่งล้ำค่าให้ไหลเข้าสู่ชีวิตอย่างต่อเนื่อง
การเปิดพลังจักรวาลมิใช่เพียงการสวดมนต์หากแต่คือการปรับสมดุลใจให้ตรงกับพลังแห่งฟ้าและดินเมื่อใจเราสะอาดปราศจากความลังเลความกลัว หรือความสิ้นหวังจักรวาลจะตอบสนองด้วยความเมตตาประหนึ่งเทวดาอารักษ์เปิดถุงทองโปรยปรายลงมาให้เรามิรู้จบเงินล้านมิใช่เพียงตัวเลขหากแต่คือสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จที่เกิดจากแรงศรัทธาและแรงดึงดูดอันยิ่งใหญ่ ทุกลมหายใจที่กลั่นออกมาพร้อมคาถาคือการปลุกพลังแห่งบุญเก่าที่เราสั่งสมมาให้ลุกโชนขึ้นอีกครั้งราวกับไฟศักดิ์สิทธิ์ที่พร้อมเผาผลาญความจนความทุกข์ และความอับจนออกไปจากชีวิตเหลือไว้เพียงหนทางสว่างไสวแห่งความรุ่งเรือง และมั่งมีการสวดมนต์ไม่ใช่เพียงเสียงหากแต่คือการปลุกจักรวาลในตัวเราให้ตื่นขึ้นเมื่อจักรวาลในใจตื่นเงินทองโชคลาภและความสำเร็จย่อมพรั่งพรูเข้ามาไม่ขาดสาย เมื่อเรากล่าวคาถาศักดิ์สิทธิ์ด้วยความมั่นคงจิตจะรวมเป็นหนึ่งกับจักรวาลและจักรวาลจะรวมเป็นหนึ่งกับเรานี่คือจังหวะแห่งการแลกเปลี่ยนพลังงานที่เงินทองจากทุกทิศทางพร้อมหลั่งไหลเข้ามาเหมือนน้ำตกที่ไม่เคยเหือดแห้งเหมือนสายลมที่ไม่เคยหยุดพัด และเหมือนดวงอาทิตย์ที่ไม่เคยหยุดส่องแสง ท่านผู้ฟังจงมั่นใจว่าเสียงของท่านคือเสียงที่จักรวาลได้ยิน และเมื่อจักรวาลได้ยินจักรวาลย่อมตอบกลับด้วยของขวัญอันยิ่งใหญ่คาถาศักดิ์สิทธิ์คือกุญแจเงินล้านคือประตู และหัวใจที่ศรัทธาคือมือที่จะไขประตูนั้นออกไปสู่ความมั่งคั่งไม่มีสิ้นสุด พลังจักรวาลนั้นไม่เคยเลือกผู้ใดเป็นพิเศษแต่จะตอบสนองกับจิตใจที่พร้อมจะเปิดรับเมื่อเราใช้คาถาศักดิ์สิทธิ์เปล่งออกมาด้วยความศรัทธาแท้จริงเสียงที่ก้องออกจากหัวใจนั้น จะกลายเป็นสะพานเชื่อมไปยังแหล่งพลังงานอันไร้ขอบเขตเหมือนเราส่งสัญญาณออกไปบนท้องฟ้า และสัญญาณนั้นย้อนกลับมาพร้อมของขวัญแห่งความมั่งคั่งที่ยิ่งใหญ่ผู้ใดที่มั่นใจและศรัทธาว่าตน คู่ควรเงินทองและโอกาสจะหลั่งไหลเข้ามาโดยไม่ต้องไขว่คว้าอย่างเหนื่อยล้าเพราะจักรวาลจะจัดวางทุกสิ่งให้เป็นเส้นทางที่เหมาะสมที่สุด
ทุกครั้งที่เรากล่าวคาถาจิตวิญญาณเราจะถูกยกขึ้นเหนือความกังวลและความกลัวเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายล้วนเข้าใจพลังแห่งการดึงดูดนี้มาแต่โบราณเขารู้ว่าความมั่งคั่งเริ่มต้นที่ใจเมื่อใจเชื่อมั่นและสั่นคล้องไปกับจักรวาลทุกสิ่งจะไหลมาเทมาโดยไม่ต้องฝืนดุจดังน้ำพุที่ผุดขึ้นมาเองจากใต้ดินไม่ว่าภายนอกจะเป็นฤดูแล้งหรือฝนตกก็ไม่สามารถหยุดพลังของน้ำพุนี้ได้ ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันหากหัวใจยังคงหวาดหวั่นกลัวว่าจะไม่พอกลัวว่าจะล้มเหลวจักรวาลก็จะสะท้อนความกลัวนั้นกลับมาให้เราแต่หากเราเลือกที่จะศรัทธาและปล่อยพลังแห่งคาถาออกไปด้วยความแน่วแน่ทุกความกลัวจะถูกลบหายไปเหลือไว้เพียงกระแสแห่งโชคลาภ ที่ไม่มีวันหมดสิ้นนี่คือความลับที่แท้จริงของการเปิดประตูเงินล้านด้วยพลังจักรวาล
ลองนึกถึงแสงสว่างที่พุ่งขึ้นจากดวงจิตของเราแสงนั้นไม่เพียงส่องออกไปในโลกเบื้องนอกแต่ยังทะลุผ่านมิติทั้งหลายไปถึงเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และพลังงานแห่งบุญกุศลที่เราสั่งสมมาเมื่อท่านทั้งหลายได้เห็นแสงศรัทธานี้ ก็พร้อมจะช่วยโอบอุ้มเปิดทางและส่งโชคลาภเข้ามาในทุกย่างก้าวราวกับประตูแห่งทองคำถูกเปิดออกกองเงินกองทองพรั่งพรูเข้ามาในชีวิต เงินล้านไม่ใช่เพียงตัวเลขในสมุดบัญชีแต่คือพลังแห่งความมั่งคั่งที่หล่อเลี้ยงใจ และกายเมื่อเราได้รับเงินทองเรามิได้เพียงแค่สะสมแต่ยังสามารถใช้ต่อยอดบุญใช้เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นใช้เพื่อสร้างเส้นทางแห่งกุศลสิ่งนี้เองที่จะทำให้พลังจักรวาลยิ่งสะท้อนกลับมาเพิ่มพูนมากขึ้นไม่มีวันสิ้นสุดการให้ และการรับคือวัฏจักรเดียวกันเมื่อเรายิ่งให้ด้วยใจ บริสุทธิ์เราก็ยิ่งได้รับกลับคืนมาหลายเท่าทวีคูณ
จงอย่าลืมว่าคาถาศักดิ์สิทธิ์จะมีพลังได้ก็ต่อเมื่อเรากล่าวด้วยความตั้งมั่นไม่ใช่เพียงท่องด้วยปากแต่ต้องปล่อยให้ทุกถ้อยคำกลั่นออกมาจากหัวใจเมื่อหัวใจสั่นคล้องไปกับคำคาถาทุกพลังงานที่ถูกปล่อยออกไปก็จะกลายเป็นคำสั่งไปถึงจักรวาลและจักรวาลจะไม่อาจปฏิเสธคำสั่งของจิตที่ศรัทธาอย่างแท้จริง ดังนั้นทุกท่านที่ตั้งใจฟังจงปล่อยวางความกังวลปล่อยวางความคิดที่ฉุดรั้งแล้วเปิดใจรับพลังจักรวาลที่กำลังโอบอุ้มท่านอยู่ในขณะนี้เชื่อมั่นว่าเงินล้านกำลังเดินทางเข้ามาเชื่อมั่นว่าโชคลาภกำลังเคลื่อนเข้าหาท่านและเชื่อมั่นว่าคาถาศักดิ์สิทธิ์ที่เปล่งออกไปกำลังทำงานอย่างเต็มที่ความศรัทธาคือกุญแจและหัวใจของท่านเองคือผู้ถือกุญแจนั้นเมื่อท่านเลือกที่จะ ไขประตูชีวิตของท่านจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะความมั่งคั่งและโชคลาภกำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของท่านอย่างถาวร
ทุกถ้อยคำที่สวดออกไปนั้นคือคลื่นพลังที่สั่นสะเทือนทั้งสวรรค์และโลกมนุษย์ เมื่อเราตั้งใจเปล่งเสียงออกมาด้วยความเชื่อมั่นจริงแท้จักรวาลจะขานรับดั่งเสียงสะท้อนที่กลับมาพร้อมของขวัญล้ำค่าเหมือนเราโยนหินลงในน้ำแล้ว เกิดเป็นคลื่นกระจายออกไปไม่สิ้นสุดคลื่นแห่งคาถาก็ทำงานเช่นเดียวกันมันเดินทางไปแต่ต้องทุกมิติทั้งในสิ่งที่มองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็นและเมื่อนั้นประตูแห่งโชคลาภจะถูกเปิดออกอย่างช้าๆให้ความมั่งคั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง การเปิดพลังจักรวาลนั้นไม่ใช่เพียงแค่การเอ่ยคำศักดิ์สิทธิ์หากแต่เป็นการสร้างภาวะจิตที่แน่วแน่และมั่นคงเราต้องยอมปล่อยวางความกังวลทั้งปวงปล่อยวางความกลัวในอนาคตปล่อยวางอดีตที่ถ่วงหัวใจแล้วพาใจของเราไปอยู่กับปัจจุบันที่สงบเย็นเมื่อใจของเราสะอาดเหมือนผิวน้ำใสสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และพลังงานแห่งจักรวาลจึงสามารถสะท้อนกลับมาได้ชัดเจนไม่มีสิ่งใดขวางกั้นการเงินที่เคยติดขัดจะเริ่มคลี่คลายโชคลาภที่เคยห่างหายจะเริ่มกลับมาและความสำเร็จที่เคยคิดว่าเป็นเพียงความฝันจะเริ่มกลายเป็นจริง
ทุกคนมีพลังจักรวาลอยู่ในตนเองเป็นพลังที่เฝ้ารอการปลุกขึ้นมาด้วยคาถาอันศักดิ์สิทธิ์เราเหมือนผู้ถือกุญแจทองคำที่จะไขประตูออกไปสู่โลกแห่งความมั่งคั่งเงินล้านมิได้อยู่ไกลเกินเอื้อมเพียงแต่รอจังหวะที่ใจเราสั่นคล้องกับพลังจักรวาลเมื่อคลื่นในใจตรงกับคลื่นของฟ้าและดินทรัพย์สมบัติโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์จะพรั่งพรูเข้ามาเหมือนสายฝนที่รินไหลลงสู่ผืนดินที่แห้งผากทำให้เกิดต้นไม้แห่งชีวิตที่เติบโตอกงาม จงอย่าลืมว่าทุกครั้งที่เรากล่าวคาถาเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเฝ้าฟังอยู่ด้วยใจเมตตาพวกท่านพร้อมที่จะมอบพรมอบโอกาสมอบโชคลาภให้แก่ผู้ที่ศรัทธาและไม่ย่อท้อเสียงสวดของเราคือสัญญาณขอความช่วยเหลือจากจักรวาลและเมื่อจักรวาลได้ยินแล้วย่อมไม่มีวันเพิกเฉยทุกคำจะกลายเป็นคำประกาศที่ดังก้องไปทั่วทั้งสวรรค์และแผ่นดิน
และเมื่อพลังเหล่านั้นย้อนกลับเข้ามาในชีวิตมันมิได้มาเพียงเล็กน้อยแต่มาอย่างล้นเหลือเกินกว่าที่ใจเราคาดคิดบางครั้งมาในรูปแบบของเงินทองบางครั้งมาในรูปแบบของคนที่ยื่นมือมาช่วยเหลือบางครั้งมาในรูปแบบของโอกาสที่พลิกชีวิต และทั้งหมดนั้นคือคำตอบที่จักรวาลส่งกลับมาตามเสียงแห่งคาถาที่เราปลุกเร้า ดังนั้นขอให้ทุกท่านวางใจลงอย่างสงบสูดลมหายใจเข้าออกอย่างลึกช้าตั้งสติไว้ที่ใจกลางอกแล้วกล่าวคาถาออกไปด้วยเสียงที่มั่นคงเหมือนระฆังทองคำที่ก้องกังวานไปทั่วท้องฟ้าเมื่อใจเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งเป็นไปได้เงินล้านจะมิใช่เพียงฝันแต่จะเป็นจริงที่จับต้องได้อย่างแน่นอนเพราะพลังจักรวาลนั้นพร้อมเสมอที่จะมอบทุกสิ่งแก่ผู้ที่ศรัทธาและพร้อมเปิดใจรับ
เมื่อใจเราสั่นคล้องกับเสียงแห่งคาถาโลกทั้งใบก็เริ่มหมุนไปในทิศทางที่แตกต่างออกไปทุกสิ่งที่เคยเป็นอุปสรรคกลับคลี่คลายทุกความติดขัดที่เคยเป็นโซ่ตรวนกลับหลุดออกทีละเส้นเหมือนประตูที่เคยปิดตายถูกเปิดกว้างด้วยกุญแจแห่งศรัทธาเส้นทางที่เต็มไปด้วยความมืดเริ่มสว่างไสวขึ้นด้วยแสงแห่งพลังจักรวาลที่ส่องลงมาอย่างอ่อนโยนแต่หนักแน่นคำคาถาที่เราเปล่งออกไปไม่สูญหายไปกับลมแต่กลายเป็นพลังงานที่ก่อร่างสร้างคลื่นโชคลาภ ให้หมุนเวียนกลับมาสู่เราอย่างมั่นคง ในทุกวินาทีที่เราสวดออกไปพลังแห่งบุญเก่าก็ถูกปลุกขึ้นมาจากห้วงลึกของจิตวิญญาณเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ถูกฝังไว้นานแสนนานและกำลังแตกหน่อชูยอดขึ้นมาสู่แสงสว่างมันงอกงามเป็นต้นไม้ใหญ่แห่งความมั่งคั่งที่หยั่งรากลึกและแผ่กิ่งก้านปกคลุมชีวิตให้เต็มไปด้วยร่มเย็นและความอุดมสมบูรณ์และเมื่อรากแก้วหยั่งลึกลงไปในผืนดินแห่งจักรวาลย่อมดูดซับ ทรัพย์สมบัติโชคลาภและโอกาสอันยิ่งใหญ่มาหล่อเลี้ยงเราไม่สิ้นสุด เสียงคาถาอันศักดิ์สิทธิ์ที่สวดด้วยจิตแน่วแน่เปรียบเสมือนค้อนทองที่ตีลงบนประตูแห่งโชคชะตายิ่งตีด้วยแรงศรัทธามากเท่าไรประตูยิ่งสั่นสะเทือนและเปิดออกกว้างขึ้นเท่านั้นและเมื่อมันเปิดเต็มที่สิ่งที่ไหลบ่าออกมาคือกระแสเงินทอง ที่พรั่งพรูลงมาอย่างมิอาจหยุดยั้งดุจดังน้ำตกที่เทกระหน่ำลงมาจากยอดเขาสูงสุดสู่แผ่นดินเบื้องล่างไม่มีสิ่งใดจะหยุดยั้งความอุดมสมบูรณ์นี้ได้ ในยามที่เราตั้งใจสวดคาถาไม่เพียงแค่เสียงที่เปล่งออกมาหากแต่ดวงตาแห่งเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายกำลังจับจ้องพวกท่านยิ้มด้วยความเมตตาและยื่นมือออกมาโอบอุ้มพลังแห่งบุญเก่าของเราสอดประสานกับความเมตตาของท่านเหล่านั้นกลายเป็นสะพานทอง ที่ทอดยาวไปสู่ดินแดนแห่งเงินล้านเส้นทางที่ใครหลายคนใฝ่ฝันแต่มีเพียงผู้ที่กล้าเปิดใจและศรัทธาจริงแท้เท่านั้น ที่จะได้เดินไป
และเมื่อเราเดินไปบนเส้นทางนี้เราจะพบว่าทุกก้าวคือพรทุกลมหายใจคือโอกาสทุกถ้อยคำที่เอ่ยคือพลังสร้างสรรค์ชีวิต จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะเราจะเริ่มเห็นสิ่งดีๆไหลเข้ามาในรูปแบบต่างๆทั้งเงินทองที่ไม่คาดคิดทั้งผู้คนที่พร้อมมอบความช่วยเหลือทั้งประตูแห่งโอกาสที่เปิดรออยู่เสมอสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหากแต่เป็นผลแห่งพลังจักรวาลที่ตอบสนองต่อเสียงคาถาของเรา ดังนั้นจงอย่าหยุดศรัทธาอย่าหยุดเปล่งเสียงศักดิ์สิทธิ์ออกไปแม้บางครั้งจะรู้สึกว่ามันเงียบงันไร้คำตอบแต่แท้จริงแล้วจักรวาลกำลังทำงานกำลังจัดวางสิ่งต่างๆอย่างเงียบเชียบ เพื่อมอบให้เราในเวลาที่เหมาะสมที่สุดเงินล้านกำลังเดินทางมาหาเราโชคลาภกำลังเคลื่อนเข้ามาอย่างแน่นอน และความมั่งคั่งกำลังจะกลายเป็นเพื่อนคู่ชีวิตที่อยู่กับเราไม่ห่างไปไหน เมื่อเรายังคงสวดต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งเสียงคาถาก็จะซึมลึกเข้าไปในทุกอนุภาคของชีวิตดุจดังสายลมที่พัดพาเอาความร้อนรุ่มออกไปจากหัวใจแล้วแทนที่ด้วยความสงบอันเย็นสบายและมั่นคงเมื่อใจสงบลงเช่นนั้นคลื่นพลังที่ออกไปก็ยิ่งบริสุทธิ์ และสว่างไสวคลื่นเหล่านั้นเดินทางไปไกลเกินกว่าที่เราจะนึกถึงและสะท้อนกลับมาพร้อมทั้งพรจากฟ้าและโชคลาภที่ปรากฏในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงหลายครั้งที่เงินทองหลั่งไหลเข้ามาในเวลาที่เรากำลังต้องการหลายครั้งที่โอกาสเปิดขึ้นตรงหน้าอย่างพอดิบพอดี และทั้งหมดนั้นคือการตอบสนองที่จักรวาลมอบให้กับเสียงแห่งศรัทธาของเรา สิ่งสำคัญที่ต้องจดจำคือพลังจักรวาลนั้นไม่ได้ทำงานเพียงแค่ผ่านเสียงคาถา แต่ยังทำงานผ่านความคิด และความรู้สึกของเราทุกความคิดที่เปล่งออกไปคือคำสั่งทุกความรู้สึกที่เราปล่อยออกมาคือการสร้างแรงดึงดูด ดังนั้นหากหัวใจเรายังเต็มไปด้วยความกังวลความขาดแคลนหรือความกลัวเราจะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามามากยิ่งขึ้นแต่หากเราเปลี่ยนใจให้เป็นดั่งดอกบัวที่บานสะพรั่งในแสงอรุณเต็มไปด้วยความหวังความมั่นใจ และความศรัทธาเราจะดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาอย่างไม่สิ้นสุด
ทุกคนที่ฟังในยามนี้จงตระหนักว่าท่านคือศูนย์กลางของจักรวาลในชีวิตของท่านเองไม่มีใครสามารถขวางกั้นพลังแห่งโชคลาภ ที่กำลังจะมาถึงนอกจากใจของท่านเองหากใจท่านเปิดออกด้วยความเชื่อมั่นประตูแห่งเงินล้านก็จะเปิดกว้างหากใจท่านลังเลประตูนั้นก็จะเพียงแง้มไว้เล็กน้อยเท่านั้นเมื่อเข้าใจเช่นนี้แล้วจงเลือกที่จะศรัทธาอย่างมั่นคงเลือกที่จะสวดคาถาด้วยความแน่วแน่และเลือกที่จะใช้ทุกถ้อยคำเป็นสะพานทอง เชื่อมไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ ทุกการกระทำของท่านตั้งแต่วินาทีนี้ไปล้วนเป็นเครื่องเรียกพลังจักรวาลให้ทำงานมากยิ่งขึ้นการคิดดีการทำดีการช่วยเหลือผู้อื่นล้วนเป็นเชื้อเพลิงที่ทำให้ไฟศักดิ์สิทธิ์ในตัวท่านสว่างไสวและเมื่อแสงนั้นสว่างพอจักรวาลทั้งหลายจะไม่เพียงแต่หันมามองแต่ยังจะรีบมอบสิ่งที่ท่านต้องการให้เร็วยิ่งขึ้นไปอีกเงินทองโชคลาภความสำเร็จและความสุขจะเข้ามา พร้อมกันจนท่านต้องประหลาดใจว่าชีวิตที่เคยอับจนจะกลายเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ได้อย่างไร และเมื่อท่านได้รับแล้วอย่าลืมส่งต่อสิ่งที่ได้รับให้ผู้อื่นต่อไปด้วยเพราะการให้คือการหมุนเวียนพลัง ให้ไม่หยุดนิ่งยิ่งท่านให้ด้วยใจจริงพลังจักรวาลก็จะยิ่งตอบแทนกลับมามากยิ่งขึ้น วงจรนี้ไม่มีที่สิ้นสุดเป็นการแลกเปลี่ยนที่งดงามและยั่งยืน ทุกถ้อยคำที่ยังคงเกื้อนเอ่ยออกไปนั้นเปรียบเสมือนการทอเส้นด้ายทองคำทีละเส้นเชื่อมโยงใจเราเข้ากับพลังจักรวาลที่กว้างใหญ่ไร้ขอบเขตเส้นด้ายแห่งศรัทธายิ่งถักทอยิ่งแน่นหนาและกลายเป็นสายสัมพันธ์อันมั่นคง ที่ไม่มีสิ่งใดจะตัดขาดได้เมื่อสายสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นแล้วความมั่งคั่งก็จะไม่ใช่เพียงสิ่งที่ไหลเข้ามาเพียงชั่วครั้งชั่วคราวแต่จะกลายเป็นกระแสที่คงอยู่ ตลอดไปเหมือนแม่น้ำที่ไหลอย่างต่อเนื่องไม่รู้จบสายน้ำแห่งเงินทอง และโชคลาภจะยังคงหล่อเลี้ยงชีวิตของเราให้มั่นคงและรุ่งเรือง
การสวดคาถาในทุกๆวันเปรียบเสมือนการรดน้ำต้นไม้แห่งโชคลาภต้นไม้นี้ จะค่อยๆเติบโตงอกงามแผ่กิ่งก้านออกไปอย่างสง่างามใบเขียวขจีของมันคือความสุขที่งดงามดอกที่ผลิบานคือโอกาสอันสดใส และผลที่ออกมาคือทรัพย์สมบัติ และความสำเร็จที่เก็บเกี่ยวได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดต้นไม้แห่งโชคลาภนี้จะกลายเป็นที่พักพิงเป็นร่มเงาให้เราและคนที่เรารักให้ได้ใช้ชีวิตอย่างมั่นคงอุดมสมบูรณ์ ในทุกช่วงเวลาที่เรายังคงหายใจอยู่จงอย่าลืมว่าลมหายใจแต่ละครั้งคือของขวัญจากจักรวาล และเมื่อเราผูกพันลมหายใจเข้ากับเสียงคาถามันจะกลายเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ใครจะบรรยายได้ลมหายใจเข้าเปรียบเสมือนการรับพลังแห่งโชคลาภลมหายใจออกเปรียบเสมือนการปล่อยความทุกข์ และความขาดแคลนออกไปยิ่งทำเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจิตใจก็ จะค่อยๆใสสะอาด และพลังจักรวาลก็จะยิ่งไหลเข้าสู่เราอย่างเต็มเปี่ยม
อย่าได้สงสัยในพลังที่เรามีอยู่เพราะความสงสัยคือกำแพงที่บดบังไม่ให้แสงแห่งบุญส่องเข้ามาจงเชื่อมั่นดั่งภูเขาที่ตั้งตระหง่านไม่หวั่นไหวต่อพายุจงเชื่อมั่นดั่งดวงอาทิตย์ที่ยังคงส่องแสงไม่เคยดับลงแม้เมฆหมอกจะบดบังไปชั่วครู่แต่แสงแห่งความมั่งคั่งก็ยังคงส่องอยู่เสมอและจะกลับมาสว่างไสวอีกครั้งเมื่อเมฆหมอกจางหายไป เมื่อเราสวดคาถาด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยศรัทธาเราไม่ได้เพียงดึงดูดเงินทองและความมั่งคั่งเข้าสู่ชีวิตเท่านั้นแต่เรายังได้สร้างพลังงานแห่งความรักความเมตตา และความหวังซึ่งสิ่งเหล่านี้จะกลับมาหล่อเลี้ยงใจเราให้มีความสุขสงบเมื่อใจสงบชีวิตย่อมมั่นคงเมื่อใจมั่นคงเส้นทางสู่เงินล้านก็จะปรากฏชัดเจน และจงอย่าลืมว่าทุกสิ่งที่เราได้รับนั้นมิใช่เพียงเพื่อตัวเราเองแต่ยังเพื่อส่งต่อเป็นบุญกุศลแก่ผู้คนรอบข้างการแบ่งปันคือการทำให้พลังจักรวาลหมุนเวียนอย่างต่อเนื่อง และยิ่งเราส่งต่อมากเท่าไรสิ่งที่กลับมาหาเราก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนี่คือกฎเกณฑ์อันยิ่งใหญ่ของจักรวาลที่ไม่มีวันผิดเพี้ยน เมื่อเสียงคาถายังคงสืบต่อไม่ขาดสายคลื่นพลังงานที่ปล่อยออกไปก็ยิ่งทวีความเข้มข้นเปรียบเหมือนการตีระฆังทองคำที่ก้องสะท้อนไปทั่วทั้งสวรรค์และปฐพียิ่งก้องกังวานเท่าไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยิ่งหันมามองยิ่งได้ยินถ้อยคำที่เต็มไปด้วยศรัทธาเท่าไรประตูแห่งโชคลาภก็ยิ่งเปิดกว้างมากขึ้นทุกทีพลังจักรวาลที่ไร้รูปไร้เสียงแต่เต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์นั้นกำลังตอบสนองต่อคำสวดของเราอย่างไม่รู้เหนื่อยไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปนานเพียงใดคำที่สวดออกไปจะไม่สูญหายแต่จะสะสมเป็นพลังมหาศาล แล้วกลับคืนมาในรูปแบบของเงินทองความมั่งคั่งและสิ่งดีงามนานับประการ ทุกความตั้งใจที่แน่วแน่คือการวางรากฐานให้พลังจักรวาลทำงานได้มั่นคงเหมือนการก่อสร้างปราสาททองที่ยิ่งสูงใหญ่ขึ้นทุกวันปราสาทนี้ไม่เพียงแต่สร้างขึ้นเพื่อความสง่างามหากแต่เป็นที่เก็บรักษาทรัพย์สมบัติและความมั่งคั่งที่ไม่สิ้นสุดเมื่อเรากล่าวคาถาเรากำลังก่ออิฐทีละก้อนเสริมฐานทีละชั้นจนในที่สุดปราสาทแห่งโชคลาภก็จะเสร็จสมบูรณ์และกลายเป็น สมบัติถาวรที่ไม่มีใครแย่งชิงไปได้ ในยามที่ใจของเรายังคงเชื่อมั่นและไม่หวั่นไหวสิ่งที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องบางครั้งอาจเป็นเงินก้อนใหญ่ที่เข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัวบางครั้งอาจเป็นข่าวดีที่พลิกชีวิตจากความมืดมนสู่ความรุ่งเรืองบางครั้งอาจเป็นคนที่เดินเข้ามาเพื่อนำพาโอกาสอันล้ำค่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหากแต่เป็นคำตอบที่จักรวาลส่งกลับมาตามเสียงเรียกของเรา อย่าลืมว่าทุกถ้อยคำที่สวดออกไปต้องออกมาจากหัวใจที่เต็มไปด้วยความศรัทธาอย่างแท้จริงมิใช่เพียงแค่ปากเปล่งหากแต่ใจต้องเชื่อมั่นในทุกคำทุกลมหายใจเข้าออกต้องสอดประสานกับพลังของคาถาและเมื่อใจเป็นหนึ่งเดียวกับคำสวดความฝันที่เคยไกลเกินเอื้อมก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้จนสามารถจับต้องได้ด้วยมือของเราเอง ในยามค่ำคืนที่เงียบสงัดหากท่านนั่งสงบแล้วสวดคาถาเสียงนั้นจะประหนึ่งดวงดาวที่ส่องแสงกลางฟากฟ้าแม้จะดูเล็กน้อยแต่เมื่อรวมพลังกับแสงดาวนับพันนับหมื่นที่มีอยู่บนท้องฟ้าก็จะกลายเป็นความสว่างไสวที่ไร้ขอบเขตเช่นเดียวกันเมื่อเสียงคาถาของท่านรวมเข้ากับศรัทธาของผู้คนนับไม่ถ้วนพลังจักรวาลที่เกิดขึ้นจะยิ่งใหญ่จนสามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาได้ อย่างแท้จริง และเมื่อโชคชะตาเปลี่ยนเงินทองและความมั่งคั่งก็จะไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งตามหาอีกต่อไปแต่จะกลายเป็นสิ่งที่วิ่งเข้ามาหาเราเองเหมือนแม่น้ำที่ไหลเข้าหาทะเลอย่างไม่รู้จบเงินล้านจะไม่ใช่เพียงความหวังในใจแต่จะเป็นความจริงที่ปรากฏชัดในชีวิต ทุกลมหายใจที่ยังคงประสานไปกับถ้อยคำแห่งคาถาคือการสร้างสะพานทองทอดยาวจากหัวใจเราไปถึงฟ้าเบื้องบนสะพานนี้เต็มไปด้วยแสงสว่างที่ไม่มีวันดับและเมื่อสะพานนั้นทอดยาวขึ้นเรื่อยๆ ก็จะนำพาพลังงานแห่งโชคลาภและเงินทองให้ไหลย้อนกลับลงมาหาเราอย่างไม่รู้จบเหมือนสายน้ำที่ไหลจากภูเขาสูงลงมาสู่หุบเขาไม่มีสิ่งใดกั้นขวางไม่มีสิ่ง ใดปิดกั้นกระแสแห่งความมั่งคั่งจะพรั่งพรูเข้ามาอย่างต่อเนื่องตราบเท่าที่หัวใจของเรายังคงศรัทธา และมั่นคงในถ้อยคำที่เปล่งออกไป ในยามที่ชีวิตเต็มไปด้วยอุปสรรคหรือความมืดมนจงอย่าท้อแท้ เพราะความมืดมิได้มีไว้เพื่อหยุดเราหากแต่มีไว้เพื่อทดสอบแสงสว่างในใจเรายามที่เรากล่าวคาถาในห้วงเวลาที่มืดมนที่สุดเสียงนั้นจะยิ่งทรงพลังมากกว่าทุกครา เพราะจักรวาลย่อมได้ยินเสียงแห่งความหวังท่ามกลางความสิ้นหวัง และจักรวาลย่อมตอบกลับด้วยของขวัญที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าที่เคยฝันไว้เหมือนสายฟ้าที่พุ่งแหวกฟ้ามืดส่องทางให้เราก้าวเดินต่อไป อย่าลืมว่าความมั่งคั่งมิได้เป็นเพียงเงินทองแต่ยังหมายถึงความสงบความสุขและความสมบูรณ์ในทุกด้านของชีวิตเงินล้านเป็นเพียงสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์อันไร้ขอบเขต และเมื่อเราได้รับเงินล้านแล้วสิ่งที่จะตามมาคือโอกาสที่จะได้ใช้ทรัพย์นั้นเพื่อสร้างบุญสร้างคุณค่าและสร้างความสุขให้กับผู้คนรอบข้างยิ่งเราใช้เงินทองด้วยใจบริสุทธิ์เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ยิ่งเป็นการหมุนเวียนพลังจักรวาลให้กลับมาเพิ่มพูนทวีคูณ
ทุกครั้งที่เราแบ่งปันเรากำลังวางเมล็ดพันธุ์ใหม่ลงในผืนดินแห่งบุญเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ จะเติบโตและส่งผลกลับมาเป็นโชคลาภในอนาคตไม่มีการให้ครั้งใดที่สูญเปล่าไม่มีความเมตตาครั้งใดที่จักรวาลไม่เห็นทุกสิ่งที่เราทำสะสมไว้คือพลังงานที่รอเวลาจะย้อนกลับมาหาเราในรูปแบบที่งดงามที่สุด ดังนั้นจงอย่าได้ลังเลที่จะกล่าวคาถาต่อไปจงอย่าได้หวั่นใจว่าคำสวดจะไร้ผลเพราะแท้จริงแล้วจักรวาลกำลังขานรับทุกคำที่เราเอื้อนเอ่ยแม้ในยามที่เรายังไม่เห็นผลลัพธ์ตรงหน้าแต่อย่าลืมว่าเมล็ดพันธุ์ที่เพิ่งหว่านลงไปย่อมต้องใช้เวลาเติบโตเช่นเดียวกันคำสวดที่ออกจากหัวใจย่อมต้องการเวลาในการก่อร่างสร้างพลังก่อนจะกลับมาเป็นความสำเร็จที่จับต้องได้ในชีวิต และเมื่อวันนั้นมาถึงท่านจะตระหนักว่าทุกถ้อยคำที่สวดออกไปไม่เคยสูญหายทุกความศรัทธาที่ตั้งมั่นไม่เคยไร้ค่าทุกลมหายใจที่ผูกพันกับจักรวาลไม่เคยสูญเปล่าทั้งหมดนั้นคือสะพานที่นำพาท่านมาสู่วันที่เงินทองพรั่งพรูโชคลาภล้นเหลือ และความสุขที่เติมเต็มอย่างแท้จริง
เสียงแห่งคาถายังคงดังก้องกังวานในห้วงจักรวาลเปรียบเสมือนการส่งสารที่ไม่มีวันสูญหายมันเดินทางผ่านกาลเวลาผ่านชั้นฟ้าผ่านพลังงานที่มองไม่เห็นไปสู่ที่ซึ่งความมั่งคั่งไร้ขอบเขตพักพิงอยู่ทุกครั้งที่เราเอ่ยถ้อยคำด้วยศรัทธาพลังนั้นก็จะสะสมเป็นกำลังที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเหมือนการเติมน้ำลงในมหาสมุทรที่ไม่มีวันพร่องยิ่งสวดยิ่งมั่นคงยิ่งสะสมพลังยิ่งดึงดูดสิ่งดีงามเข้ามาอย่างไม่รู้จบ ชีวิตของเรานั้นเชื่อมโยงกับพลังจักรวาลอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่หลายครั้งใจเรามัวหมองด้วยความกังวลจนไม่อาจสัมผัสได้แต่เมื่อใดที่เราปล่อยวางความกลัวความสิ้นหวังและความสงสัยออกไปใจเราก็จะใสสะอาดพอที่จะได้ยินเสียงตอบกลับจากจักรวาลเสียงนั้นไม่ใช่คำพูดแต่เป็นเหตุการณ์เป็นโอกาสเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ค่อยๆเข้ามาในชีวิตอย่างแนบเนียนจน ในที่สุดเราจะเห็นว่าทุกสิ่งกำลังผลักดันเราไปสู่ความสำเร็จและความมั่งคั่งอย่างแท้จริง พลังแห่งคาถาศักดิ์สิทธิ์จึงเป็นมากกว่าการสวดหากแต่คือการปลุกความศรัทธาที่ซ่อนอยู่ลึกที่สุดในใจเราเป็นการทำให้หัวใจเราสั่นคล้องไปกับคลื่นของจักรวาลและเมื่อสองสิ่งนี้ประสานกันความอุดมสมบูรณ์ก็จะพรั่งพรูเข้ามาราวกับสายฝนที่หลั่งลงมาจากฟากฟ้าทำให้ผืนดินแห่งชีวิตเราแตกหน่อผลิดอกออกผลอีกครั้งแม้จะเคยแห้งแล้งแม้จะเคยมืดมนแต่เมื่อได้รับพลังแห่งศรัทธาและคาถาทุกสิ่งก็กลับมาสดใสและงดงาม จงเชื่อมั่นว่าความมั่งคั่งมิใช่สิ่งที่อยู่ไกลเกินเอื้อมหากแต่รออยู่แล้วในเส้นทางชีวิต